ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจ We are Liverpool ขอเสนอ เจอราร์ดพร้อมหรือยัง ซื้อกองหลังเถอะขอร้อง ท่านเปาแจงปมจุดโทษ สถานการณ์ล่าสุดก่อนผมลงข่าวนี้ก็คือ ดูเหมือนว่าเกม FA คัพระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าจะซอแววเลื่อนออกไปก่อน จากกรณีที่ผู้เล่นและทีมงานของวิลล่าตรวจพบเชื้อโควิดกันหลายคน จนต้องปิดสนามซ้อม ซึ่งยังต้องรอดูต่อไปว่าจะเลื่อนหรือไม่อย่างไร แต่โอกาสเลื่อนน่าจะ 90% ถ้าเลื่อนจริงเกมต่อไปของเราก็คือการเจอกับแมนยูไนเต็ดวันที่ 17 นี้ ถือว่าเราจะได้พักอีกเกือบ 10 วัน แต่ก่อนหน้านั้นแมนยูจะเตะนัดตกค้าง1เกมกับเบอร์ลี่ ขอแค่ไม่แพ้พวกเขาก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงก่อนเกมแดงเดือดทันที ไปติดตามประเด็นที่น่าสนใจอื่นกัน ซื้อกองหลังเถอะขอร้อง สภาพทีมของลิเวอร์พูลในเกมล่าสุดกับนักบุญ เราโยกเอากองกลาง2คนไปเล่นเป็นคู่เซนเตอร์ สะท้อนถึงวิกฤตแนวรับของหงแดงได้เป็นอย่างดีหลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลควรจะมีการเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคมนี้ แต่ตลาดก็เปิดไปนานกว่า1อาทิตย์ ยังไม่มีทีท่าว่าหงแดงจะได้ใคร แม้การซื้อกองหลังในเวลานี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้น แต่ในมุมมองของจอห์นบาร์นส์อดีตปีกตัวเก่งของเรา เขามองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น เขากล่าวในการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่หงแดงมีข่าวกับเอ็มบัปเป้ว่า เอ็มบัปเป้ไม่ใช่คำตอบของลิเวอร์พูลสำหรับการแก้ปัญหาระยะสั้น ลิเวอร์พูลมีแนวรุกที่แข็งแกร่งและมีตัวเลือกเยอะแยะในตำแหน่งมิดฟิลด์ แต่เซนเตอร์แบ็กคือตำแหน่งที่พวกเขาจำเป็นต้องเสริมทัพให้ได้ นั่นเป็นอีกหนึ่งเสียงที่เรียกร้องให้ลิเวอร์พูลเสริมกองหลังเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นไปก่อน แต่ในมุมมองของคล็อปที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมดวลกับวิลล่า เขาได้พูดถึงประเด็นการซื้อนักเตะเพิ่มของลิเวอร์พูลในตอนนี้ว่า ผมไม่สามารถพูดได้ว่าเราจะไม่ดึงนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีม แต่มันแทบเป็นไปไม่ได้เพราะสถานการณ์ของโลกในตอนนี้ เราไม่ควรลืมสถานการณ์ที่มันยากลำบากสำหรับทุกคนและสโมสรฟุตบอล มีไม่กี่สโมสรเท่านั้นที่ไม่มีปัญหาทางการเงิน สโมสรแห่งนี้เราต้องมีความรับผิดชอบอย่างสูงกับสิ่งที่เราทำเสมอ โลกกลับมาสู่สภาวะปกติทุกๆอย่างดีขึ้น และเราคว้าแชมป์ลีกกับแชมเปี้ยนลีก สโมสรย่อมอยู่ในสถานะที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จากนั้นคุณก็พบว่าเซ็นเตอร์ฮาล์ฟ3คน รวมทั้งฟาบินโญและก็เด็กๆดาวรุ่งทุกคนบาดเจ็บ นี่คือสถานการณ์ที่เราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างไหม ใช่แน่นอน แต่เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะทำได้ ดังนั้นผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ บางทีเราอาจจะทำบางอย่าง แต่มันก็เป็นแค่การแก้ไขปัญหาระยะสั้นเท่านั้น หากเลือกได้เราก็ไม่อยากแก้ไขปัญหาในระยะสั้น นั่นไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆ หากจับประเด็นและน้ำเสียงของคล็อปเชื่อว่ามกรานี้ลิเวอร์พูลจะไม่ยื่นซื้อกองหลังราคาแพงๆแน่ แต่ดูเหมือนว่าแม้ไม่ชอบการแก้ไขปัญหาระยะสั้น แต่คล็อปก็ไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียว บางทีเราอาจจะมีเซนเตอร์แบ็กเพิ่มขึ้นมาอีกสักคน แต่คงเป็นตัวช่วยระยะสั้น คล้ายๆกรณีของอาเดรียนมากกว่า เจอราร์ดพร้อมสานต่องานคล็อปหรือยัง อีกหนึ่งเรื่องที่กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งก็คือเรื่องของกุนซือที่จะมาทำหน้าที่ต่อจากคล็อปเรื่องของเรื่องก็คือฤดูกาลนี้เจอราร์ดพาทีมเรนเจอร์โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงมากๆแข่งไป 22 เกมชนะถึง 20 และเสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเลยในลีกทิ้งห่างรองจ่าฝูงอย่างเซลติกถึง 19 แต้มโอกาสคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายมีสูงมากทีเดียวทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเจอราร์ดพร้อมแล้วหรือยังกับการกลับมาคุมทีมหงส์แดง ฟิลทอมสันอดีตนักเตะของเรามองว่าตอนนี้เจอราร์ดมีความพร้อมแล้วที่จะกลับมาคุมทีมหงส์แดงต่อจากคล็อปเขายกตัวอย่างของแกรมซูเนสว่าใกล้เคียงกับสถานการณ์ของกัปตันหมายเลข 8 ของทีม ถ้ามันเคยดีพอสำหรับแกรมซูเนสที่เคยคุมทีมเรนเจอร์และกลับมาคุมทีมหงส์แดงผมว่าเจอราร์ดก็น่าจะได้โอกาสเหมือนกันที่จะกลับมาสานต่องานของคล็อปที่ลิเวอร์พูลตอนที่คล็อปต่อสัญญาใหม่นั้นพอวันรุ่งขึ้นเจอราร์ดก็ต่อสัญญากับเรนเจอร์โดยมีสัญญาถึงปีเดียวกันกับคล็อป เขาเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาในความคิดเมื่อคิดถึงผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลเขายังเคยเป็นโค้ชให้เยาวชนของเราอีก2 ปีได้เห็นการทำงานของคล็อปการฝึกสอนเขาจึงรู้ลึกถึงสิ่งที่คล็อปทำซึ่งจะช่วยเขาเดินไปข้างหน้าเพราะแทบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากเมื่อกลับมาถึง ส่วนในทัศนะของคาราเกอร์เพื่อนร่วมทีมของเจอราร์ดเองเขามองว่าเจอราร์ดนั้นอย่างไรเสียก็ต้องกลับมาคุมทีมสักวันแต่คาราเกอร์ยังมองว่าประสบการณ์ทำงานของเจอราร์ดอาจจะยังไม่มากพอ โดยเขายกตัวอย่างการกลับมาคุมทีมเชลซีของแลมพาร์ดเพื่อนร่วมทีมชาติว่าจะเป็นตัวอย่างให้เจอราร์ดเห็นว่าการทำงานจะต้องสั่งสมประสบการณ์และบารมีก่อน เจอราร์ดไปที่เรนเจอร์และกำลังทำผลงานได้ดี แต่ถามว่าผมอยากให้เขากลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลโดยปราศจากประสบการณ์ที่มากพอหรือไม่แน่นอนว่าไม่ผมแค่คิดว่าเมื่อคุณจะทำงานใหญ่โดยไม่มีประสบการณ์คุณก็จะเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกับแฟรงค์ตอนนี้ โดยสรุปก็คือสัญญาของเจอราร์ดกับคล็อปจะหมดในปี 2024 พร้อมกันเจอราร์ดยังมีเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกหลายปี เช่นเดียวกันกับคล็อปที่มีเวลาในการวางรากฐานทีมและโครงสร้างทีมที่แข็งแกร่งให้กับเขาการทำงานโดยสอดประสานกันเช่นนี้ผลดีย่อมตกอยู่กับทีมของเราที่จะแข็งแกร่งแบบนี้ไปอีกนาน ท่านเปาแจงปมหงพลาดจุดโทษ แม้จะจบเกมไปแล้วแต่ยังคงเป็นกระแสที่ให้พูดคุยกันมาต่อเนื่องกับเกมที่ผู้บุกไปพ่ายนักบุญ1-0 โดยในเกมมี2จังหวะที่หงแดงน่าจะได้จุดโทษแต่ผู้ตัดสินมาริเนอร์ไม่ได้เป่าให้เป็นผลให้คล็อปให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบระเบิดอารมณ์แถมยังพาดพิงแมนอยู่ว่าได้จุดโทษบ่อยจนกลายเป็นวิวาทะย่อมๆของกุนซือทั้งสองทีม ในมุมมองของผู้ตัดสินอย่างเดอร์มอต กัลลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกให้ความเห็นว่า อันเดมาริเนอร์ทำถูกแล้วที่ไม่ให้จุดโทษลิเวอร์พูลทั้งสองจังหวะโดยเขาได้อธิบายเหตุผลอย่างละเอียดว่า ผมดูเกมนี้แบบถ่ายทอดสด และไม่คิดว่ามีจังหวะไหนที่ควรเป็นจุดโทษเลย ผมคิดว่ากรรมการควบคุมสถานการณ์ในเกมได้ดี ที่จริงมันไม่มีอะไรที่น่าเป็นประเด็นให้เถียงกันเลยนะ ผมไม่คิดว่าจังหวะของแจ็คสตีเฟนควรจะเป็นจุดโทษ สิ่งที่คุณควรจะสนใจก็คือ เขาตั้งใจยกมือมาบล็อกลูกยิงหรือเปล่า คำตอบคือไม่เลย แขนของเขาก็ควรจะอยู่ในท่านั้นอยู่แล้วตามธรรมชาติ ผมไม่ได้พูดถึงการสอดแขนมาตรงลำตัว แต่ผมหมายถึงท่าทางตามธรรมชาติที่แขนควรจะอยู่ ตอนนั้นคนที่เป็นกองหลังพยายามที่จะบล็อกบอลเขาทำให้ร่างกายของตัวเองอยู่ในจุดที่ถูกต้องตามกฎเพื่อบล็อกลูกนั้น เขาไม่ตั้งใจกางแขนออกมาเลย แถมจังหวะนั้นบอลมันยังพุ่งมาจากระยะใกล้ๆและพุ่งเข้ามาเร็วมากด้วย แน่นอนว่าบอลไปโดนศอกของเขา แต่ผมไม่คิดว่าจะมีกรรมการคนไหนที่เป่าให้ลูกนี้เป็นจุดโทษหรอก ส่วนอีกจังหวะผมว่ามันเป็นการพัวพันแย่งบอลกันวอลเกอร์ปีเตอร์สเข้าไปแย่งบอลผมคิดว่าเขายื่นขาออกไปและมาเน่ก็พยายามจะฉีกออกไปให้ได้ ทั้งสองจังหวะมันเกิดขึ้นพร้อมกัน การเป่าให้เป็นลูกจุดโทษคงเป็นคำตัดสินที่รุนแรงเกินไปวอลเกอร์ปีเตอร์พยายามที่จะไม่ถึงขั้นสกัดแบบรุนแรงอย่างแน่นอน ตอนนั้นกรรมการเองก็อยู่ในจุดที่มองเห็นทุกมุมได้ชัดเจนอยู่แล้ว มันไม่มีมุมไหนที่ดีกว่ามุมนั้นด้วยซ้ำเขามองเห็นมันแบบชัดเจน เขามองเห็นว่ามีการโดนตัวกัน รวมถึงมองเห็นว่ามันมีการโดนตัวกันในรูปแบบไหน เพราะมันมีการแตะเนื้อต้องตัวกันแน่นอน และสุดท้ายเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ลูกจุดโทษ ทีมงาน VAR เองก็ตรวจสอบจังหวะนี้อย่างรวดเร็ว และเห็นด้วยกับกรรมการเหมือนกัน อธิบายดีขนาดนี้อยากให้แกไปช่วยอธิบายลูกจุดโทษของบรูโน่หน่อยละกันว่า การลากขาไปแบบนั้นควรได้จุดโทษหรือไม่ ช่วยอธิบายให้ละเอียดแบบเข้าใจ แม้กระทั่งว่านักเตะคิดอะไรแบบนี้ทีเถอะ พ่อเดอร์มอตเพราะถ้าคิดแบบเขาคงไม่มีนักเตะคนไหนตั้งใจทำจุดโทษแน่ๆ แพ็ตสัน ดาก้าดาวเตะเซาบวก กระตุ้นข่าวความสนใจย้ายทีม แพ็ตสัน ดาก้ากองหน้าเซาบวกให้สัมภาษณ์ว่า เขาต้องการตามรอยปีแอร์เอมริกโอบาเมยองของอาร์เซนอลรวมถึงซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลตามรายงานของเดอะมิเรอร์ กองหน้าวัย 22 ปีตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดกำลังติดตามฟอร์มของศูนย์หน้าตัวเป้ารายนี้ นักเตะทีมชาติแซมเบียย้ายมาจากไลเฟอริงทีมลูกของเซาบวกในปี 2017 หลังจากผ่านทีมเอ็นชันกาเลนเจอร์และคาฟูเซลติกในบ้านเกิด ลิเวอร์พูลติดต่อกับตัวแทนของโอซาน คาบักกองหลังชาวเก้แต่ไม่น่าจะดึงตัวในเดือนมกราคม และจะรอจนช่วงซัมเมอร์ถึงจะเสริมแนวรับตามรายงานของเมโทร แม้รายงานจากดีแอตเลติกจะเชื่อว่ามีการติดต่อ แต่ในเดือนนี้จะไม่มีการย้ายทีมของคาบักที่คาดว่ามีค่าตัวราว 25 ล้านยูโร นักเตะทีมชาติตุรกีวัย 20 ปีตอนนี้มีข่าวว่าน่าจะย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานในเซเรียมากกว่า และพวกเขายังไม่ได้ให้ความสนใจจะดึงตัวสเวนบอตแมนจากลีลแต่อย่างใด แม้จะมีข่าวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตาม เจอร์เก้น คล็อปป์อัปเดตเกี่ยวกับสภาพร่างกายของนาบีเกตา โจเอล มาติปและดิโก้ โชตาโดยยืนยันในการแถลงข่าวก่อนเกม FA คัพกับแอสตันวิลล่าในวันศุกร์นี้ว่าทั้ง 3 คนยังไม่พร้อมลงเล่น เมื่อถามเกี่ยวกับเกอิต้าว่าใกล้คืนสนามหรือไม่ หลังจากไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่เกมบุกชนะพาเลซ 7-0 ในวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา คล็อปป์ตอบว่าใช่ในเร็วๆนี้ แต่ยังไม่ใช่สำหรับเกมกับวิลล่า ในขณะเดียวกันพวกเขาต้องรอประเมินมาติปว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 17 มกราคมหรือไม่ หลังได้รับบาดเจ็บในเกมเสมอกับเวสต์บรอมในเดือนที่แล้ว คล็อปป์กล่าวว่าใช่เราจะพยายามทำงานในเรื่องนี้อย่างแน่นอน จนกว่าจะถึงเกมกับยูไนเต็ดเรายังคงมีเวลาราวๆ 9 วัน ดังนั้นเราจะลองดู เขาอยู่ในทิศทางที่ดี แต่จะทันเกมกับยูไนเต็ดหรือ 2-3 วันหลังจากนั้น ผมไม่รู้ หลังเกมกับยูไนเต็ดแน่นอนว่าเราต้องลงเล่นทุกๆ 3 วันอีกครั้ง ซึ่งผมค่อนข้างแน่ใจ แต่สำหรับเกมกับยูไนเต็ดเราจะต้องรอดู อย่างไรก็ตามคล็อปยืนยันว่าโชต้ายังต้องรออีก 2-3 สัปดาห์ถึงจะกลับมาซ้อมกับทีม เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บเข่าตั้งแต่เกมกับมิดทิลแลนด์ในวันที่ 9 ธันวาคม บอสอธิบายว่ามันจะต้องใช้เวลา เขายังคงต้องสวมสนับ ดังนั้นเขายังต้องรออีก 2-3 สัปดาห์กว่าจะกลับมาซ้อมกับทีม ไม่มีอะไรต้องพูดถึงจริงๆ มันต้องใช้เวลา มันไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่มันเป็นการบาดเจ็บที่หนักอยู่ มันไม่ใช่การบาดเจ็บเล็กน้อย หรืออะไรแบบนั้นไม่เลยไม่ และมันยังคงต้องใช้เวลา ไม่มีกรอบเวลาชัดเจนตรงนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์พอใจกับการปรับตัวเข้ากับชีวิตที่ลิเวอร์พูลของทาคุมิ มินามิโนะหลังจากกองหน้ารายนี้เพิ่งฉลองครบรอบ1ปีกับสโมสรไม่นานมานี้ โดยลงเล่น 29 เกมและทำไป 4 ประตู เมื่อถามเกี่ยวกับว่าเขารู้สึกว่ามินามิโนะปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ใน 12 เดือนแรกที่พร้อมกับช่วงการระบาดของโควิด -19 คล็อปป์กล่าวว่าคุณย้ายเข้ามาสโมสรใหม่ และทุกคนคิดว่าคุณจะทำ 20 30 40 ประตู และอะไรแบบนั้น เขาอยู่ในสภาพที่ดีสภาพที่ดีมาก เขาพัฒนา เขาคุ้นเคยกับมัน ชัดเจนว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีตอนที่เราเซ็นสัญญากับเขา แต่เขาคุ้นเคยกับความเข้มข้น ลีก การฝึกซ้อม อะไรทุกอย่างเหล่านั้น เขาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ผมรู้เกมล่าสุดเขาเล่นกับคริสตัลพาเลซ และตั้งแต่นั้นเรายังไม่ชนะเกมอีกเลย และตั้งแต่นั้นเรายังไม่ชนะเกมอีกเลย ดังนั้นเราควรคิดเกี่ยวกับการนำเข้ามากลับมีส่วนร่วมอย่างแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ